สวัสดีค่ะ วันนี้ อาร์แอล จะพาทุกคนมาเยี่ยมฟาร์มกบนะคะ โอ้โห วันนี้มาพร้อมกับน้องกบอ๊บๆนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ตัวอ้วนตัวอวบนะกำลังน่ารักน่าชังนะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับกบนะคะ หรือว่าการเลี้ยงกบฟาร์มกบหรือจะสั่งซื้อกบก็ติดตามได้ในคลิปนี้กับ อาร์แอล ได้เลยนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนชาวจังหวัดหนองคายนะคะ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้อ้ายเอาใจคุณพ่อเจ้าของฟาร์มได้ฝากเนาะ
คุณพ่อเว้าเลย
ครับ
มาเยี่ยมชม
ซอยสามฟาร์มกบเด้อพี่น้องเอ้ยเอาฝากไว้แน่นี่ละบ้านของพ่อแขกนี่ละซอยสาม
จ้ะ
มีกบกิโลกบ มีนี่แหละครับมีครบวงจรนะ คือเห็นนี่แหละครับให้มา
มาเยี่ยมชมเนาะ
มาเยี่ยมมาชมครับบ่ซื้อบ่หาเพราะว่า
จังหวัดหนองคายเฮา
เลี้ยงกันครับแต่ว่าก็เลี้ยงไว้ซื้อไว้ขายแล้วครับ
จ้า จ้า ฟาร์มใหญ่โตโอเคเนาะคุณพ่อ
ครับ ครับผม
นั่นก็คือหน้าตาของเจ้าของฟาร์มกบเฮาเนาะ เป็นคนพื้นบ้านนะ เป็นชาวบ้านของเฮานี่แหละนะคะ ก็เป็นบริเวณหมู่บ้านใกล้ๆกันกับ อาร์แอล เนาะ ก็มีโอกาสได้มา เยี่ยมชม คุณพ่อเราก็เลยฝากนะว่าให้ประชาสัมพันธ์ให้พ่อนำแน่ว่าซั่น อาร์แอล ก็เลยทำคลิปนี้มาฝากให้ทุกคนได้รับรู้นำกันเนาะ ยิ่งโดยเฉพาะชาวจังหวัดหนองคายเด้อจ้ะ อย่าลืมเด้อ ไปเยี่ยมไปชมพ่อแขกได้เนาะ ทั้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ แผนที่ อาร์แอล ก็ได้วางเอาไว้ให้เนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ ก็ฝากไว้นำแน่ อุดหนุนกันเนาะ คนเฮาบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ หรือว่าผู้ใดสิติดต่อเอาไปขายต่อไปตลาดจังสิกะ เอาเป็นว่าให้สามารถติดต่อกับคุณพ่อเราได้เลยโดยตรงเนาะ อาร์แอล ก็เป็นเพียงเสียงประชาสัมพันธ์น้อยๆเนาะ อยากจะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องเฮาได้รับชมกันนะคะ สำหรับชาวจังหวัดหนองคายแล้วก็ได้ถือโอกาสนี้ แบ่งปันให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะ ทั่วประเทศนะที่มีโอกาสได้แวะเข้ามารับชมคลิปนี้กับ อาร์แอล นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง วิถีนะของ ชาวบ้านนะคะที่ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สุจริตนะคะ ฝากอุดหนุนไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ นี่ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ อาร์แอลนอกจากจะมามีโอกาสได้เป็นหนึ่งเสียงที่ช่วยคุณพ่อลาวอยากให้เอามาประชาสัมพันธ์ให้ อาร์แอลก็เลยบอกว่าอาร์แอลมีทำช่องยูทูบ ก็เลยเอามาลงให้เนาะ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นหั้นนะ นอกจากจะฝากลูกหลานได้เอามาทำให้ ได้ประชาสัมพันธ์โปรโมทให้ อาร์แอลก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะ ได้เป็นส่วนเล็กๆนะ ได้ซอยประชาสัมพันธ์ แล้วก็มื้อนี้ก็ซอยอุดหนุนคุณพ่อลาวนำนะคะ ได้ซื้อกบช่วยคุณพ่อลาวไปนะ เอาไปทอดกรอบว่าจั่งซั้น <laughs> นะ จั่งใดก็ฝากไว้นำกันแล้วกันนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกที่ใครหลายๆคนถ้าอยากเลี้ยงกบดูบ้าง หรือว่าอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับกบก็ติดต่อไปหาคุณพ่อเขาได้โดยตรงเลยนะคะ ทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ต่างๆนะคะ แอลก็ได้แนบมาไว้ในคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมารับชมคลิปนี้กับอาร์แอลนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ